อัปเดตความคืบหน้าของซุปตาพลายหงส์ทอง เจ้าหน้าที่เจอตัวพลายหงส์ทองแล้ว หลังหายหน้าหายตาไปหลายวัน เพื่อให้ทีมงานทุกคนได้นอนหลับพักผ่อน พอได้กลับมาเจอกันก็วางแผนการรักษาบาดแผลที่งวงของหงส์ทันที แต่ว่าจุดที่หงส์อยู่นั้นมีช้างป่าหลายตัว โดยเฉพาะเจ้าเป็ด ช้างที่มีเสียงร้องคล้ายเป็ด ออกมายืนมองเจ้าหน้าที่ พี่ๆบอกว่าหงส์พยายามจะกลับเข้าโขลง แต่แม่แปรกไม่ยอมพยายามกีดกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของช้างพลาย เมื่อโตเต็มวัยแบบหงส์ก็ต้องแยกตัวออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้มีการผสมพันธุ์กันเอง จนสายเลือดชิกทำให้เผ่าพันธุ์อ่อนแอนั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันหงส์เขาก็มีเพื่อนและญาติตัวอื่นๆในโขลง เช่นเจ้าเป็ด พยายามเดินเข้ามาปลอบใจให้กำลังใจหงส์ นี่แหละคือวิถีชีวิตของช้างป่าที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจ ช้างป่าก็คือช้างป่า พบเห็นหรือเจอที่ไหนห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะคะ สรุปคือเจ้าหน้าที่ยังเข้าไปรักษาหงส์ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีช้างป่าอยู่หลายตัว ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายและเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกท่านที่ช่วยกันดูแล และขอบคุณการสนับสนุนจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
เตรียมเลยเตรียม เตรียมน้ำเกลือเตรียมเลย ถ้าไม่นั่นก็เอาอันนี้ใส่เลย
ไหนเอ้แม็กดูที่ข้างไหนที่มันแทงไอ้เหรียญน่ะ ข้างนู้น ข้างนี้ข้างนี้
โอ้ มันต้องมีอะไรหลอกให้มันกินยื่นยื่นลองกองดูนะ
เฮ้ยมาแล้วเฮียมาแล้วมีลูก ถอยไปถอยไปถอยไป ลุย
โอ้โห
ไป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 
ไปไปมันชนกันมันชนกัน หลงจากการเลยหลง
เครื่องอะไรกันวะน่ะ
มันไม่ให้เข้าโขง ดูข้างหลังมัน
กองเล็กกองเล็ก